สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาย้ายกระถาง Syngonium Milk Confetti กันค่ะ นี่เลย Milk Confetti นะคะ หรือว่าเขาก็จะเรียกว่าน้องนมชมพูนะคะ หรือว่าน้องหวานเย็นนั่นเอง ซึ่งชื่อนี้ที่ได้มานะคะ นั่นก็เป็นจากลักษณะบนใบนั่นเองค่ะทุกคนค่ะจะเห็นได้ว่าลักษณะบนใบของน้อง Milk Confetti นะคะ จะมีความเป็นนมนมชมพูนะคะ มีความน่ารักมากๆเลยเหมาะกับสาวหวานๆแบบเรามากๆเลยนะคะทุกคน
No.
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปย้ายกระถางของน้อง Confetti กันนะคะ มาทำความรู้จักกันนิดนึงค่ะ เพราะว่า Milk Confetti เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตระกูล Syngonium นะคะ ที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ เพราะว่า Milk Confetti นะคะไปมีความละม้ายคล้ายเคียงกับ Pink Spot นะคะ แล้วก็ตัว Confetti นั่นเองค่ะ ต้องขอบอกก่อนว่า Syngonium ต้นนี้นะคะ เป็นตระกูลออมค่ะ ซึ่งก่อนหน้านู้นเนี่ยเราพูดถึง Syngonium เราก็จะพูดถึงตระกูลเงินไหลมาเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหลมาด่างขาวด่างเหลืองด่างชมพู แต่ว่าวันนี้นะคะเรามาพูดถึงตระกูลออมกันบ้างนะคะ ซึ่ง Syngonium ตระกูลออมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตระกูลที่ได้รับความนิยมมากๆเลย โดยเฉพาะน้อง Milk Confetti นี่แหละค่ะ แต่ว่าที่บอกว่าเขาไปมีความละม้ายคล้ายคลึงกับหลาย ๆ ตัวในตระกูลออมค่ะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างที่คล้ายกันมาก ๆ เลย ชนิดได้ว่าแยกกันแทบไม่ออกเลยนะคะ และบางคนเนี่ยก็หลงซื้อนะคะ Pink Spot ในราคา Milk Confetti มาแล้วนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ระหว่างน้อง Milk Confetti กับน้อง Pink Spot นะคะ ซึ่งถ้าดูผิวเผินนะคะ เขามีความเหมือนกันมากๆเลย แต่ว่าจุดแตกต่างนะคะ เราให้ทุกคนสังเกตดีๆ แต่ว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับใบใหญ่นะคะ ถ้าจะดูความแตกต่างอย่างชัดเจนต้องดูตอนเขาเป็นใบอ่อนนั่นเองค่ะทุกคน นี่เลยลักษณะเด่นของ Milk Confetti นะคะ ก็คือใบของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีความเป็นชมพูนะคะ พื้นใบจะเป็นสีขาวขุ่นๆ เหมือนสีมิ้วมิ้วนะคะ สีนมนะคะ อมเขียวอ่อนเล็กน้อยเนาะ แล้วก็จะมีจุดแต้มเนี่ยความด่างสีชมพูเนี่ยกระจายอยู่ทั่วใบนะคะ หรือบางใบเนี่ยก็เป็นด่าง half เลย ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นชมพู ฝั่งหนึ่งเป็นขาวนวลแบบนี้นะคะ แต่ว่าในตัวของ Pink Spot นั้นนะคะ Pink Spot ถ้าดูแบบใบเด็กๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า Pink Spot นะคะ ก็คือความเป็นชมพู เขาจะมีความเป็นใบสีชมพูนะคะ พื้นใบสีชมพู แล้วก็จะมีจุดด่างสีชมพูอยู่บนใบสีชมพู อ่า เข้าใจใช่ไหมคะ ลักกี้อย่าพึ่งจีนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าไปซื้อกันเนี่ยก็แยกกันให้ชัดเจนนะ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยราคาแตกต่างกันมากเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็น Milk Confetti เนี่ยราคาเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นต้นน้อยๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่หลัก สองถึงสามพัน บาทขึ้นไป แต่ถ้าเป็น Pink Spot ต้นน้อยๆนะคะ ก็ราคาจะเริ่มต้นที่ สี่ร้อย ห้าร้อย นะคะ ถ้าฟอร์มใหญ่ขึ้นก็จะเป็นหลักพันขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ไปละไม้คล้ายเคียงกันนั่นก็คือตัว Confetti ค่ะอ่าตัว Confetti เนี่ยจะมีสองตัวนะคะ ก็คือ Confetti อย่างเดียวกับ Milk confetti ค่ะ แน่นอนถ้าตัว Confetti นะคะ ก็จะเป็นพื้นใบสีเขียวอ่อนๆนะคะอ่าลักษณะเนี่ยลักษณะพื้นใบของ Confetti จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีเขียวอ่อนๆแบบนี้ แล้วก็จะมีด่างชมพูเกิดขึ้นบนใบ ซึ่งต่างจากน้องมิวนะคะ ซึ่งมิวเนี่ยจะมีพื้นใบเป็นสีขาวนะคะ สีจะอ่อนกว่าของ Confetti นั่นเองค่ะ อืม เธอจะกัน เธอจะมา อืม เธอจะมาเข้าฉากตรงนี้ บังกล้องเนี่ยบังน้องมิวหมดเลยนะ นี่นะคะทุกคน อ่า ลืมเลยว่าจะพูดอะไรนะคะ ลักกี้เข้ามาแทรกเนี่ย อ่ะโอเค เมื่อแยกความแตกต่างเบื้องต้นแล้วนะคะ เราก็จะมารู้จักลักษณะการเติบโตกันอีกสักนิดค่ะ ซึ่งเจ้าตระกูลออมนี่นะคะ Syngonium ตระกูลออมเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่เติบโตได้ง่ายนะคะ ปลูกง่ายนะคะ อยู่ได้ทั้งในร่มแล้วก็แสงแดดรำไรนะคะ สามารถวางไว้ปลูกไว้ในบ้านหรือจะเป็นไม้แขวนไม้ประดับก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นกอเป็นพุ่มแบบนี้เนี่ยค่ะอ่าก็จะมีลักษณะน่ารักแบบนี้นะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ รดน้ำเนี่ยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าในอากาศที่มันร้อนมากๆ แล้วก็หน้าดินแห้งมากๆเนี่ยอาจจะพิจารณารดวันละครั้งก็ได้นะคะ แนะนำให้เป็นรดช่วงเช้านะคะ แสงแดดต้องรำไรเท่านั้นนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัดๆนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขายังมีความเป็นสีขาวมิ้วๆอยู่นะคะ ถ้าส่วนที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ถ้าโดนแดดจัดๆเนี่ยใบก็อาจจะไหม้ได้ค่ะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ เขาก็ชอบวัสดุปลูกที่มีความร่วนซุยนะคะ มีอินทรีย์วัตถุ มีความโปร่งระบายน้ำได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องกักเก็บความชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะ แค่ชื้นนะคะ ไม่ใช่แฉะแล้วก็ไม่ใช่น้ำขังเนาะ เพราะว่าถ้าแฉะแล้วก็น้ำขังเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับรากค่ะ โอเค เมื่อเรารู้ลักษณะเบื้องต้นของ Milk Confetti กันแล้วนะคะ เรามาดูวัสดุปลูกกันค่ะ ลักกี้ เขาจะปลูกแล้วเนี่ย เธอจะนั่งตรงนี้เหรอ หืม วันนี้นะคะเราจะย้ายน้องจากกระถางสี่ประมาณสี่นิ้วนะคะ ไปสู่แปดนิ้วเลย เพราะว่าดูสิคะ รากน้องเขาพุ่งพล่านมากๆเลยนะคะ รากทะลุกระถางแบบนี้แล้ว แล้วกอน้องด้านในนะคะ ก็แน่นมากๆเลย นี่เลย โอเค วัสดุปลูกที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครจำได้นะคะ เคยดูคลิปที่เราผสมดินปลูกเจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะคะ คือสูตรนั้นอะทำให้เงินไหลมาด่างขาวนะคะ โตไวมากๆเลย เราก็จะใช้สูตรนั้นนะคะ กับการปลูกเจ้า Milk Confetti ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นตระกูล Syngonium เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะชอบดินนะคะ แบบเดียวกัน ซึ่งวัสดุปลูกหลักๆนะคะ ก็นี่เลย ลักกี้เธอจะบังจริงๆใช่ไหม ตรงนี้นะคะเป็นกาบมะพร้าวสับแช่น้ำค่ะหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะคะ กับเพอร์ไลท์ผสมกันให้ได้หนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็อุ้ยบางอ่ะ เธอป่วนมากเลย อ่ะถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นดินใบก้ามปูนะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยมูลวัวหมักนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือเท่านั้นนะทุกคน และนี่ก็คือส่วนผสมวัสดุปลูกนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราเตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อย เราก็จะมาผสมให้เข้ากันค่ะ ไปแล้วเหรอ อ่า คนให้เข้ากันเลยนะคะ ในส่วนของหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์นะคะ ที่บอกว่าให้ผสมกันให้ได้หนึ่งส่วนเนี่ย ถ้าใครมีหินภูเขาไฟอย่างเดียวก็ใช้หินภูเขาไฟอย่างเดียวได้ ใครมีเพอร์ไลท์อย่างเดียวก็ใช้เพอร์ไลท์อย่างเดียวได้นะคะ แต่ที่เราผสมกันก็เป็นเพราะว่า อ่า มันเหลืออย่างละเท่านี้ เมื่อเราผสมวัสดุปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราจะนี่เลยนำกระถางมาแล้วเราจะรองก้นกระถางนะคะ ด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ค่ะ เป็นเบอร์ เอส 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 นะคะ นี่เลยถ้าใครไม่มีหินภูเขาไฟนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกาบมะพร้าวสับได้ หรือจะใช้เป็นถ่านหุงข้าวนะคะ ทุบๆๆก็ได้ค่ะ โอเค เมื่อรองก้นกระถางนะคะ ด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่แล้วนะคะ เราก็ตักวัสดุปลูกเนี่ยใส่กระถางเลย ก็ใส่ดินปลูกสักประมาณนี้เลยนะคะ เกือบเต็มกระถางเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็ นี่เลย ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ หรือปุ๋ยละลายช้านี่แหละ สักหยิบมือนะคะ โรยลงไป หลังจากนั้นก็นำนี่เลย Milk Confetti นะคะ เอามือสอดเข้าไปแบบนี้ประคองต้นไว้นะคะ แล้วก็คว่ำลง โอ้ว้าว นี่เลยนะคะ ทุกคนดูรากน้องเขานะคะ รากเขาออกมาเยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วรากก็ ดีนะคะ ไม่มีเน่าเสียเนาะ เราจะใช้ดินเก่าเนี่ยปลูกลงไปกับน้องเขาด้วยนะคะ แบบนี้เลย ตั้งตรงกลางให้ตรงนะคะ จากนั้นก็ตักวัสดุปลูกใส่เลย แนะนำการย้ายกระถางนะคะ ย้ายตอนที่ ต้นไม้เนี่ยใบใหม่เขาคลี่ออกหมดแล้วนะคะ ถ้าสมมุติเราย้ายกระถางช่วงที่ใบกำลังเป็นหลอดหรือใบกำลังกลางเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ใบนั้นเนี่ย ชะงักก็ได้นะคะ ทำให้ใช้ระยะเวลานานนะคะ ในการที่จะกางใบใบนั้นเนาะ หรือบางทีกางออกมาแล้วใบก็ไม่สมบูรณ์นะคะ ใบมีขนาดที่เล็กลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดด้านข้างนะคะ อ่า ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็รดน้ำค่ะ Milk Confetti นะคะ เป็น Syngonium ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ แล้วก็โตไว จะสังเกตเห็นว่ากอเขาเนี่ยนะคะ โอ้โห มีการแตกหน่อใหม่นะคะ แตกแขนงใหม่ออกมาแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นแบบหน่อใหม่ที่แตกออกมานะคะ อยู่ในกอเดียวกันเลย เดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นอีกหน่อยนะคะ เราก็จะทำการแยกกอแยกหน่อเนาะ ขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือวิธีการย้ายกระถางนะคะ แล้วก็สูตรดินปลูกน้อง Syngonium Milk Confetti นะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่าง Milk Confetti กับตัว Confetti ธรรมดา แล้วก็เจ้าตัว Pink Spot นั่นเองค่ะ ยังไงเวลาจะเลือกซื้อนะคะ ก็สังเกตกันดีๆค่ะ ในส่วนของราคา Milk Confetti นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นไซส์แบบนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบนะคะ ที่จริงอะใบเยอะกว่านี้แต่เราตัดออกไปแล้วนะคะ เนี่ยก็ประมาณฟอร์มกอประมาณนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทขึ้นไปค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ